คือเกมแห่งความตาย มันต้องมีคนหนึ่งชกกันจนตาย หรือจะไปตายก็ได้ และที่รู้นะ ต้องมีคนตายเท่านั้น และคุณก็จะได้เงินไป 1 ล้านบาท คุ้ม มึงจะฆ่ากูจริงดิ ใช่ กูนักเลงไง กูเป็นนักเรียน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม นักเรียนมันก็โหดวะ โหดตัว นักเลงโหดกว่า เด็กช่างน้อย มึงกล้าดีไงวะ กูกล้า ตอบไปตรงๆ เลย เออ ถีบ คือ เฮ้ย เออ เออ ถีบ เออ โอ้ย เออ ตาย บอกแล้ว โอเค ตาย มา โอ้ไม่ เมื่อกี้ตายสอง มา สาม สอง เริ่ม ไป นี่ดิ ขากู มึงกล้าไงวะ กูกล้า มาดิ เออ เออ ชกครับ ไม่ได้หรอกว่า หนัก 500 ปอนด์ เออ เออ ไม่กลัว ตีนหักกูก็ไม่สน เออ แขนกูขาด เออ จะตายแล้ว เร็วๆ พวก กูรออยู่ กูยอม แต่เราก็เป็นเพื่อนกันนะเว้ย ใช่ โอเค มีคนยอมแล้ว หลบไปนะครับ โอ้ย อย่ายิงนะ อย่า อย่า อย่ายิงนะ งั้นผมก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่พ่ายแพ้ครับ คัน บ๊ายบาย ไม่จริง และนี่ก็คือเงินของคุณนะครับ งั้น บ๊ายบายครับ เออ มันคุ้มหรือเปล่า คุ้มสิครับ